อาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ ชื่อสันทนาประวงศ์ค่ะ ชื่อทางธรรมริมสวนฝันค่ะ ปัจจุบันเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ภูผา กำลังศึกษาระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็กำลังศึกษา ระดับอริยปัญญาตรีของ สถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้จะมาขอส่งการบ้านก็คือเป็นสภาวะที่ได้ช่วงนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่ใครๆก็พูดถึงกันเมื่อวานที่อาจารย์พูดอย่างที่พี่เฉงสรุปเมื่อกี้อะค่ะว่าการปฏิบัติของเรา จากสภาวะตัวเองรู้สึกว่าเมื่อก่อนอะ เราฟังมาก็เยอะเนอะคิดตามก็เยอะท่องตามที่อาจารย์พูดที่พี่น้องพูดก็เยอะ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญจริงๆอะค่ะก็คือการทำภาวนาก็คือ เหมือนปัญญาสามอะค่ะจิตตมยปัญญาใช่ไหมคะก็คือการคิด สุตตมยปัญญาคือการฟัง ภาวนามยปัญญาคือการทำตัวนี้นี่แหละ ที่เรารู้สึกว่า อ๋อเราเพิ่งมารู้ว่าเมื่อก่อนที่เราตั้งศีลเนี่ย เรามุ่งมั่นสำหรับตัวเองนะคะสภาวะตัวเองตั้งศีลมาแล้วมุ่งมั่นทำให้ได้อย่างศีลที่ตั้งไว้เลยอะเราก็รู้สึกว่าพอทำได้แล้วมันสุขโอ้ยมันดีอย่างนี้นี่เองเราชนะแล้วเราชนะกิเลสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำไม่ได้ก็กัดฟันทำทำเพื่อเอาต้องเอาเป้าหมายก็คือชนะตามที่เราตั้งไว้คือเราคิดว่าชนะตรงนั้นแหละได้อย่างที่ตั้งศีลสมมุติว่าตั้งศีลกินมื้อเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราทำได้นะทำได้มาดีเลยแล้วเราก็คิดว่าเราได้นะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราตั้งกันน่ะ เรามุ่งคือใจเราเมื่อก่อนเราไม่ดูใจค่ะเรามุ่งไปเพื่อว่าทำให้ได้อย่างเป้าหมายที่เราตั้งไว้นี่คือสิ่งที่เราคิดว่ามันเจริญอธิศีล แต่พอสักพักหนึ่งช่วงแรกอ่ะมันจะมีอิทธิบาทมีพลังมากที่จะมุ่งไปทำเพิ่งรู้ตัวเองว่าพอมาระยะหลังๆอ่ะ เอ๊ะทำไมมันหล่น ทีนี้แหละเราจะเริ่มมาทุกข์ แล้วมันจะทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วเราก็จะทำไมไม่ได้หน้าเขียวหน้าเหลืองเพื่อจะทำให้ได้ดังศีลที่เรากำหนดไว้อ่ะ แต่พอมาหันมาฟังอาจารย์เยอะๆฟังพ่อครูกลับมาพบว่าอ๋อ ศีลที่เราตั้งกันแท้จริงเนี่ยศีลคือศีลมากำหนดพฤติกรรมพฤติกรรมของเราที่เราทำเรามุ่งจะทำให้มันดีเราพบว่าพฤติกรรมเนี้ยกินสองมื้อน่ะไม่ดีเพราะเรารู้แล้วเนาะว่าสิ้นเปลืองต้องล้างจานรู้มาหมดละแต่เอ๊ะเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้เพราะอะไรล่ะ เราทำไม่ได้เพราะกิเลสไงจำเมื่อก่อนเราคิดว่าได้นี่แหละคือดีแต่ทีนี้กิเลสมาอีกลีลาหนึ่งมาหลงให้เราให้เราปฏิบัติน่ะ พอเรามาจับได้ว่าตอนนี้เราอ่านที่ใจ ใจที่ตอนทำไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยมันทุกข์ยังไง มันแบบว่าโอ้โหมัน ต้องเอาให้ได้อะครั้งนี้ต้องให้ได้แล้วกิเลสมันก็จะมาลวงหลอกต่างๆคือไม่ได้ อ๋อ คือศีลที่เราตั้งทั้งหมดเนี่ยเพื่อเห็นอาการกิเลสมันดิ้นมันทุกข์พอมาปรับว่าโอ้กิเลสมันทุกข์มันเป็นอย่างนี้เนาะอาการที่ไม่ได้ดั่งใจมันทุกข์อย่างนี้เนาะแล้วทีนี้เรามาจัดการที่ตัวที่กิเลสที่ไม่ได้ดั่งใจอ่ะตัวนี้มากกว่าค่ะก็คือ อ๋อมันสร้างให้เราทุกข์มันหลอกให้เราทุกข์เราเรากลับไม่มองเป้าหมายตัวที่สำเร็จแล้วนะเมื่อก่อนเราจะไปมุ่งสำเร็จ ทำศีลได้อย่างที่เราตั้งนั่นแหละคือจุดสำเร็จคือเราสำเร็จแล้วเราเป็นเหมือนพี่น้องทุกคนเลยโอ้วันนี้ทำศีลได้เบิกบานปิติมันเป็นแค่ปิติที่เอามาหล่อเลี้ยงคือมันมันไม่ใช่ว่า มันฆ่ากิเลสตัวนั้นได้อะ พอหันมาปฏิบัติใหม่มาดูที่อาการทุกข์ของมันอาการดิ้นของมันมีอยู่วันหนึ่งที่จะบอกให้เห็นคือสภาวะเลยเนาะว่าวันศุกร์จะมีกิจกรรมก็คืออ่าที่ ภูผานะคะจะมีป้าเอาของไปแบ่งปันอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเมนูพิเศษป้ามาพูดวันพฤหัส ได้ยินเสียงเสียงมากระทบที่หูแล้วเนาะว่าจะมีอะไรพรุ่งนี้มันตั้งเสียงขึ้นมาสู้เลยนะด้วยใจที่ฮึกเหิม ไม่ลง พอตอนเช้าสายๆแค่นั้นแหละมันเห็นอาการเลยว่าโอ้ยอย่างที่เราเคยมุ่งมั่นเราท้าทายมันเนี่ยสีเอ่อกิเลสมันมันมาทุกลีลาเลยค่ะ ต้องไป ไปเธอไปมีเฮ้ยมีมันจินตนาการมันปรุงมาเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมว่า จริงๆแล้วอ่ะเราเห็นเราได้เห็นทุกข์ตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาตั้งแต่เสียงวันนั้นละแล้วเราบอกว่าเราตั้งศีลสู้พอสู้ปุ๊บพออีกวันหนึ่งพอวันจริงอ่ะเราเห็นอาการมันทุกข์เลยอ่ะว่าไม่ได้ กิเลสยังไงก็ไม่ลงแล้วตอนไม่ลงแบบเนี้ยเราจะข่มมันต่อไปอีกไหมเมื่อก่อนข่มนะคะข่มแทบเป็นแทบตายเลยจับคอมันได้เนี่ยเอามันมาซุกใต้พรมบ้างพิจารณากดข่มบททบทวนทำอันไหนใส่ใส่ใส่ลงไป แล้วยังไงอ่ะข่มได้แค่วันนี้อ่ะแล้ววันอื่นล่ะ แต่ตอนนี้พอแบบว่าเออมาพิจารณาว่าตัวนี้ข่มไม่ไหวแล้วไม่ได้เพราะว่าเคยทำมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ไปไม่มากับกับการปฏิบัติศีลที่ตั้งศีลสู้แบบเนี้ย วันนี้ก็ลองพิจารณาสู้ใหม่สิอาจารย์บอกว่าถ้าตรงไหนที่มันไม่ใช่มันไม่ไปไม่มาทำไมไม่ปรับเปลี่ยนลองสู้ดูอีกแนวหนึ่งลีลาหนึ่ง กับสู้ที่บอกว่าไปถามเพื่อนก่อนเพื่อนจะไปไหมลดลดอัตราหน้าดูเลยนะแต่จริงๆข้างในมันบอกว่าจะไปจะไปจะไปเพื่อนบอกว่าไปแต่เพื่อนไม่ไปตอนนี้มันมันเห็นอาการที่มันเป็นจริงๆคือ ภาวนามยปัญญาจริงๆอาการในจิตที่มันชัดนะคะว่า คอมันหักเลยอ่ะหมูไม่ไปอ่ะ แต่มันกิเลสในใจมันอยากไปอยู่อ่ะมันยังอยากไปอ่ะ มันบอกว่าไปคนเดียวก็ได้นี่เห็นไหมว่ามันมันมีอัตตามานะมันมีความจะเอาที่มันกิเลสมันแส่สายตัณหาคือความอยากอ่ะ เราไม่เห็นมันไม่เห็นเฉพาะการการการที่เราจำมาแล้วเราท่องแล้วอ่ะ เราเห็นว่าโอ้โห ไปเว้ยมันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมกินข้าวในครัวมันจะลงไปข้างล่างเดินไปคนเดียวมันก็จะไปว่ะมันบอกมันบอกอย่างนี้เลยนะมันบอกไป โอ้ก็คือเนี่ยมันก็คือมันหักไม่ได้ก็อ่ะตามเพื่อตามรู้ทีนี้เราจะมีสติตามรู้ ด้านเดินไปเนี่ยมันร้อนมันก็หาอะไรคุมไปได้นะก็หิ้วเลดเดินไปอย่างทุกครั้งตอนนี้มีสติมากเลยนะคะ เฮ้ยรู้สึกว่ามันนานมากเลยกว่าจะถึงเนาะเนี่ยมันมีความรู้สึกตลอดเลยว่าตอนที่กิเลสมันอยากได้เนี่ยมันนานมากเลยแล้วน่าไปพอไปถึงอ่ะพอไปเห็นเหตุการณ์จริงน่ะเชื่อไหมคะกินไปสาม กินไปสองชามก่อนสองชามแรกนะพออันที่สามห่อกลับบ้านเห็นไหมว่าเราเห็นอาการปรุงของมันอย่างชัดเจนเลยอะตอนแรกอะที่มันแบบว่าโอ้มันรู้สึกดีมากจากความรู้สึกได้ว่าปรุงให้มันเป็นน้ำน้ำน้ำเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะแล้วก็ใส่ผักใส่อะไรเงี้ย ที่ชอบที่ยังติดอยู่ในนั้นก็คือมันร้อนร้อนอุ่นๆเนาะ กลิ่นมันหอมหอมทั้งผักชีหอมทั้งกระเทียมเจียวแล้วมันต้องกินในลักษณะที่พอดีอุ่นพอดีสบายด้วยนะอันนี้มันยังมันยังมีอยู่แต่พอเห็นพอกินใกล้จะหมดที่มันเย็นไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบคลายเนี่ยเราเห็นเราเห็นความไม่เที่ยงความวิปลาสที่มันเห็นที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องทำลายให้มันได้ในในลักษณะที่เราได้เห็นได้เห็นจริงๆอ่ะไม่ใช่จำมาท่องว่าวิปลาสศีลไม่เที่ยงไม่อันเนี้ยคือคือไม่ใช่อันนี้เราได้เห็นเลยนะพอชามที่ชามแรกหมดนะมันขอต่ออีกนี่เห็นไหมว่ามันมันไหลกิเลสมันไหล พอชามที่สองเป็นไงล่ะมันก็เริ่มไม่ค่อยสมใจละมันบอกว่าโอ้มันอยากได้สุขเหมือนเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้เมื่อกี้จริงๆเลยมันบอกอันนี้มันเริ่มอิ่มละเห็นมันมันเห็นความคลายคลายที่ปกติเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงมันก็สูงสุดเดี๋ยวมันก็ลดลงอยู่แล้วปกติแต่เราได้เห็นมันอาการมันจริงๆแล้วทีนี้พอมาจะจบจะกลับแล้วเนาะป้ากับปรุงมาให้พี่น้องข้างบนที่ที่ใส่พริกไทยลงไปด้วยมันเห็นเลยทีนี้มันบอกว่าเฮ้ยหอมอีกหอมนึงที่มันยังติดอยู่หอมของพริกไทยที่เหยาะลงมาน่ะมันอยากได้อย่างนั้นอีกนี่เราเห็นกิเลสว่ามันปรุงมันแตกสายเป็นเป็นลักษณะไปอย่างนี้เลยอ่ะนี่เราเห็นจริงๆเราไม่ได้ท่องเอาเราไม่ได้จำใครมาพูดเราเห็นใครจะมาถามกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็จะเห็นอย่างนี้แหละในจิตของเราในอาการที่เราเป็นเราก็คืออ่ะเราอิ่มแล้วแล้วมันก็เริ่มมันไม่ได้อร่อยมันคลายแล้วแต่ยังเอาใส่เหล็กมานะเพื่อนเพื่อนให้มันนึกว่าใส่พริกไทยลงไปแล้วมันยังไงเหรอปรุงให้มันสุดๆเลยนะกิเลสอย่างที่เธอต้องการทุกอย่างเนี่ยแล้วมันยังไงเหรอ มันก็หิ้วเนาะตองแนงตองแนงขึ้นมาข้างบนจนมันเย็นอ่ะพอมากินตอนเย็นมันน้ำอ่ะที่มาเนี่ยมันเย็นแล้ว ทีนี้แหละมันเห็นว่าโอ้โหที่ปรุงสรรหามาทั้งหมดที่ทุกเธอลงไปหามาเนี่ย สุดท้ายมันแค่นี้เองเหรอมันเห็นจริงเห็นชัด ด้วยความจางคลายคลายวิราคะที่อาจารย์พูดมันเป็นยังไงกับไอ้ไอ้อันสุดท้ายที่กินเนี่ยค่ะ แล้วมันเป็นยังไงจริงๆอันเนี้ยที่หนูเราบอกว่าโอ้โหเราได้เห็นแล้วเรารู้สึกว่าการปฏิบัติณปัจจุบัน ที่พ่อครูบอกว่าอย่าเผลอใจอย่าห่างใจกับจุดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจจริงๆน่ะเห็นอาการทุกข์ให้จริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเรารู้สึกว่ามันเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าให้เราภาคเพียรทุ่มโถมทุ่มโถมสติกำลังปัญญาที่มีก็คืออ่านอาการในใจนี่แหละอาการที่มันเป็นนะจุดเนี้ยให้ได้ ไม่ใช่เมื่อก่อนที่โอไปทุ่มโถมกับศีลเราต้องทำให้ได้ต้องอย่างนี้นะห้ามผิดเลยนะไม่ได้ผิดวันนี้โอรู้สึกตีตัวเองมันน้อยมันไม่ใช่เลยอะรู้สึกว่าโอ้ปฏิบัติแบบนี้มันเบิกบานมากกว่าพอเรามาเห็นอาการคลายแบบเนี้ยจะสะสมปัญญาปัญญาคือความชัดที่อาจารย์บอกว่าเราจะรู้เองเราจะเห็นเองด้วยชัดด้วยปัญญาของเราเองที่เราเข้าไปเรียนรู้ตรงเนี้ยเข้ามาเรียนรู้แล้วมาสรุปว่าอ๋อวันนี้เราไม่ได้ขาดทุนเนอะกับการที่เราหลงไปแบบนี้ไปเสพแบบนี้แล้วเรากลับได้แบบนี้ได้ชัดแล้วว่าอ๋อต่อไปมาหลอกฉันมุมนี้ไม่ได้อีกแล้วว่าต้องพอดีแบบนี้ต้องต้องการที่จะเอาความสุขณชามแรกแบบนี้มันไม่มีจริงอันเนี้ยมันจะเติมที่เราสะสมปัญญาที่เราท่องกันมาน่ะมันจะสัมมาสัมทับคือเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็ชัดขึ้นทีนี้แหละเราจะยิ่งแบบว่าโอ้มั่นคงมั่นใจเลยว่า การปฏิบัติที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้เราไม่ได้รู้สึกอึดอัดเหมือนเมื่อก่อนเลยที่ต้องแบบฟัดเหวี่ยงกับศีลคือข้อกำหนดพฤติกรรมของเราที่มาบล็อกของเราไว้เราจะรู้สึกว่าโอ้ณตอนเราไปผัสสะกับอะไรตากระทบรูปกับอะไรแล้วเรารู้สึกยังไงแล้วเราจะจัดการกับตรงนั้นยังไงมีทิศทางจะสู้กับกิเลสยังไงตรงเนี้ยมันทำให้เรามั่นใจขึ้นเป็นลำดับลำดับอะค่ะก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสู้กับกิเลสให้เพื่อนๆได้เห็นประมาณนี้ค่ะสุดท้ายก็คือแล้วแต่ว่าจริตของใครแล้วลีลาไหนที่เราเอาชนะได้ณจุดไหนก็คืออ่านของตัวเองให้ออกประเมินของตัวเองให้ชัดค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะโอสันทนานะคะได้มาแบ่งปันเป็นฉากๆเลยนะคะได้เห็นแต่ละขั้นตอนเลยพี่น้องที่ได้รับฟังในวันนี้ก็ไปเทียบดูนะคะเทียบดูว่าเรา เรา พบแบบนี้หรือไม่นะคะซึ่งเป็นวิธีการที่เราจะได้รู้จักกับผลของการปฏิบัติจริงๆนะคะปฏิบัติไปแล้วมันเกิดผลอย่างไรแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการ เปรียบเทียบเปรียบเทียบก่อนและหลังความต่างที่ได้เห็นนะคะ โอกาสต่อไปเดี๋ยว ก็จะมีสันทนาจะมาเล่าเรื่องต่อไปให้ฟังนะคะในครั้งต่อๆไปค่ะครั้งนี้คิดว่าพี่น้องคิดตามเป็นภาพละครเลยนะคะเห็นเป็น เรื่องราวต่อเนื่องกันค่ะ ได้ประโยชน์นะคะ ได้ประโยชน์จากการที่มี มีวันศุกร์นะคะ มีวันศุกร์ทำให้ได้ ก็ได้เรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เชิญดรผุษดีค่ะ
เปล่าค่ะ จะแค่จะแบ่งปันเพิ่มว่าคำว่าอะไรนะคะ ให้พิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลส ก็คือลีลาคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ ตัวอย่างนะคะ ว่าไตรลักษณ์ของกิเลสที่มันเพิ่มขึ้น จะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องลดลงค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ยเวทนาที่อยู่ในช่วงนี้เนี่ยค่ะ ที่ทุกคนบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยให้ใช้เวทนาความรู้สึกเป็นกรรมฐาน ตรงนี้นี่อยู่ในเรื่องของเนคขมะนะคะแม้ว่ามันอาจจะเป็นโทมนัสนะ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะทุกข์ไปบ้าง แต่มันเป็นความทุกข์จากการที่เรากำลังจะพากออก เรากำลังจะมาสู่โลกของโลกุตระนะคะ มันคือส่วนหนึ่งของขั้นตอนการปฏิบัติธรรมนะคะ เราไม่ได้โทมนัสแบบโลกโลกอีกต่อไปนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ ในวันนี้เราพากันมาถึงเวลาเกือบสิบเจ็ด เอ่อ เกือบสิบห้านาฬิกาแล้วนะคะ เป็นเวลาที่ ยาวนาน เจ็ดชั่วโมง แต่เรารู้สึกไม่นานเลยนะคะ แป๊บเดียวก็มาถึงช่วงเวลานี้ที่เป็นช่วงสุดท้าย พี่น้องเราหลายๆท่าน